สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Doonoobch Channel วันนี้ยังอยู่กันในเกม Grayzonewarfare นะครับ และ quest ที่เราจะทำในวันนี้นะครับ เป็นภารกิจของ Handshake ชื่อว่า One Shot One Kill นะครับ ซึ่งเราจะต้องมายิงบอสใน map ของ Paradise นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าบอสตัวนี้จะอยู่ตรงจุดซ้อมยิงปืนของแผนที่นี้นะครับ และนี่คือหน้าตาของบอสตัวนั้นนะครับผม
Yeah.
เมื่อเรายิงบอสเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กลับไปที่ฐานเพื่อทำการส่งภารกิจนี้ให้กับ Handshake ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่อง DooNoob Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ